เป็นอะไรหรือเปล่าคะดูเหม่อๆกังวลใจอะไรหรือเปล่า
นิดหน่อยค่ะ
อืม
พอดีน้องที่มาอยู่ด้วยอ่ะ สามีเขาล้ม
อือฮึ
ตอนนี้อยู่ ICU ค่ะ
โอ้โหเข้า ICU เลยเหรอครับ แค่ลมมันไม่น่าร้ายแรงขนาดนั้น
พอดีเขามีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
อืมพี่แจ๋วขาอย่าเป็นทุกข์ไปเลยนะคะ คือทุกข์น่ะสำหรับเห็นแต่ไม่ใช่สำหรับเป็นนะคะพี่ ที่ว่าเห็นน่ะก็คือเราเห็นนะคะว่าลักษณะอย่างเงี้ยอาการอย่างเงี้ยคือความทุกข์ หรือว่าเห็นใจเขานะคะเห็นคนที่กำลังมีความทุกข์ แต่เราอะต้องดูแลใจเราด้วยค่ะอย่าเป็นทุกข์ตามนะคะ อย่างน้องสาวพี่อะตอนนี้เขามีความทุกข์อยู่ ที่พี่ทำได้อะก็อาจจะช่วยดูแลเขาช่วยปลอบใจช่วยเหลือกันตามกำลังแต่พี่ก็ต้องดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ อย่าให้ทุกข์ตามเขานะ
ใช่ครับ เราเนี่ยจะต้องเอาใจเรา อยู่ในความสดใสเข้าไว้นะครับ